เลยค่ะแข็งไม่ยอมถ่ายต้องให้หลวงพ่อเป็นคนทำนะ ท้องแข็งมากเลยก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ใจใจ ที่นี่นะ ที่ใจได้ก็ได้ว่า อยู่ในสามบารมีพระเจ้า ขอบุญหนึ่ง เพื่อให้วิญญาณที่อยู่ใน แต่ละบุญสงบให้สงบ ให้วิญญาณสงบ วิญญาณสงบให้วิญญาณสงบ หยุดหยุดร้อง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  หยุดร้องหยุดร้องหยุดสงบ อีมาจากทางนี้อำนาจพระพุทธเจ้าทูลที่ว่านี้ นะเดินได้เดิน เจ้าจงหยุดสงบเดี๋ยวการวันนี้ ข้าให้เจ้าสงบปิดลมแกปิดลมแกแกจะไม่มีลม แกจะมีลมหายใจเลยแกจะไม่มีลมหายใจ แกจะไม่มีลมหายใจแกจะหมดสภาพแล้วแกจะหยุดแล้ว แกจะไม่มีลมหายใจแล้ว แกตั้งใจฟังฉันให้ดี หยุด หยุดให้ดี หยุดนะ แกจะไม่มีลมหายใจแล้ว ฉันจะปิดลมหายใจแกแล้วตั้งใจฟัง ให้บุญไปให้อิ่ม ให้เบาให้โล่งให้โปร่งให้เบาให้อิ่มให้โล่งให้เบาให้อิ่มให้โล่งให้เบา ให้โล่งให้เบาให้อิ่มให้โล่ง ให้อิ่ม ให้อิ่มให้โล่งให้เบาให้อิ่มให้โล่งเบาให้อิ่มให้โล่ง ให้อิ่มให้แกสลบ ให้แกหลับให้แกหลับให้แกหลับแกจงหลับ แกจงให้ดีตั้งใจฟังให้ดีตั้งใจฟังให้ดี ตั้งใจฟังให้ดีตั้งใจฟังให้ดี หยุด เอาน้ำมนต์มาเด้
น้ำมนต์ที่อยู่ในตะกร้าเขียวอะค่ะในตะกร้า
เอาแม่มันอยู่ไหนแม่มันอยู่ไหน เอาให้มันดื่มน้ำหน่อยเดี๋ยว
มีมีขวดไหมขวดน้ำไหม
เอาช้อนน้อยช้อนน้อย เอาเอาเอาช้อนช้อนชา
เอาหลอดก็ได้หลอดก็ได้มีหลอดหรือเปล่า
เอาเอาเอา
เงียบเงียบ
เอาหลอด ไปเอาหลอด
ตุติสัจจาริตานะยิยวุคันตติติสีตโตยะถาโคคาโตตัมมาลเตนะปริตังปรังจุปานวะนะมะเจนะปริตาติโตติสัมปันเจเจเจโตอิติเวงตังเวนตังเตอิติโพธิวิโตอิติวิโสเจตมะเยนะมุตต อิทาทานสีเนคขมปัญญาลังติสัจจาริตานุยวุคันตติสีตโตยะถาโคคาโตตัมมาลเตนะปริตังจุปรังจุปานวะนะมะเจนะปริตาติโสติสัมปันเจเจเจโตปาเวนะมาลเตนะปริตาติโสติสัมปันเจเจโตอิติเวงตังอิติเวงตังอิติโพธิวิโตอิติวิโสเจเตนะโม อายะตุโพนะโตอิทาทานสีเนคขมปัญญาลังต สัจจานิโยยุกันตติติสีตโต ยะถาคุงคาตุตังมาลเจนะปฏิตโตปรังจุภานุมานิมาลเจนะมิตติโสติตังยังจิมเสเตโต อิติปุตังยังปุตอิติปุติปิโตอิติปิโสเจนะโมยนะปุณโตอิทัสสะจีเนกมปัญญาวรคติสัจจายุยโวกันตติติสีตโตยะถาคุงคาตุตังมาลเจนะปฏิต ปรังจุภานุมานิมาลเจนะมิตติโสติตังยังจิมเสเตโต ติสีตโตยะถาคุงคาตุตังมาลเจนะปฏิตโตปรังจุภานุมาลเจนะมิตติโตยะถาคุงคาตุ อาพอแล้ว เอาไม่จะบีบคอเด็กให้ตายเลยแหละ
ให้หลวงพ่อ
มันก็เจ้ากรรมมันนั่นแหละ อ่าอ่าอ่า ใครเป็นพ่อแม่มันอะไป ไปใส่บาตรให้มันก่อน
ใส่บาตรอยู่อ่ะฟังหลวงพ่ออาจจะจะให้ ไปฟังก่อน
เขาจะบีบคอลูกมันไปตาย เอาไป ทำบุญให้มันไปก่อน ไอ้วิญญาณน่ะ แล้วก็ เอาไปทานถวายสังฆทานให้มันด้วย ฮะ ตะเวนทำ ไม่ได้มันไม่รู้เรื่อง บอกว่านี่แหละ ไอ้ที่ มันมาบีบคอมันลูกมัน
เจ้ากรรมนายเวร เด็กอยู่
เจ้ากรรมนายเวรของไอ้เด็กน้อยนี่แหละ
ตาเนี่ยมันบอกไปเจ้ากรรมนายเวร บอกอย่างเงี้ยให้
อ่า
ร้าย
เธอไปใส่บาตรให้มันไปก่อน แล้วก็ไปทำบุญบอกว่า เจ้ากรรมนายเวรของไอ้เด็กน้อยเนี่ย เอาบุญไปก่อน นะ อย่าไปทำเด็กน้อยเลย แล้ว แล้วใครจะมาถือศีลได้วะ เอามาถือศีลให้ ให้เจ้ากรรมนายเวรเขานั่นแหละ ใครอ่ะยายตา
ปกติแม่เขากับหนูจะทำกับพ่อประจำพอเขาพอเขาเกิดมาแล้วไม่ค่อยได้ทำเพราะว่าเขามีแต่ร้องไม่
ทำพี่นะ
เวลาว่างจะทำ
อะไรนะ
ปกติอยู่ที่บ้านแม่เขากับยายจะบำเพ็ญอยู่ให้อยู่ที่ห้อง
ปกติทำอยู่ที่บ้าน
แต่ว่าพักหลังมาเขาร้องเยอะก็เลยไม่ได้ทำอะไร
เขาร้องเยอะแบบไม่มีเวลาว่างให้เราเลย
เออมันก็จะบีบคอ
ถ้าเกิดเขาเกิด ถ้าเกิดเขาเกิดไม่ไม่ไม่ได้นั่งสมาธิไงหลวงพ่อ
เอาไปจุดธูปบอกมันบอกว่า อะไรไปบอกมันบอกว่าหลวงพ่อสั่งมา
ถ้าเพราะว่าเขาเขาร้องไง
ลูกหลานไม่ได้เกิดเขาก็ห่มขาวอยู่แล้ววันพระ
นุ่งขาวห่มขาวนั่งสมาธิ
เอาไม่เป็นไรเอาไปบวชมันก็ได้นะจะ
วันพระ ทุกวันเลยทำ แม่เขาก็ทำค่ะ แต่พอลูกเกิดแล้วลูกร้องตลอดเลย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 ไม่ได้ทำเลยหลวงพ่อ
ผีมันก็บีบคอลูกมันมั้ง เจ้ากรรมนายเวรมันแหละ
นานๆจะได้ทำ ก็เลยตะเวนทำเดี๋ยวถวายสังฆทานทำบุญใส่บาตร
เรา อาไปถือศีลมันเจ็ดวันแล้วกัน แล้วก็ไปใส่บาตรแล้วก็ไปถวายสังฆทาน
นั่งสมาธิอยู่ในห้อง
เข้าใจป่ะ
ปกติเขาทำทุกวัน
แล้วน้ำมนต์ไปให้มันกินแล้วก็ไปพรมหัวมัน
พอพอเขาเกิดมาไม่ได้ทำก็เลยเป็นอย่างนี้เลย
ยาก
อ่าเนี่ยตามนี้บอกว่าหลวงพ่อสั่ง
ใช่
นั่นแหละ
ปกติหนูจะนั่งทำทุกวันเนี่ย ก่อนก่อนจะเปิดร้าน
มันไม่เจรจาไม่รู้เรื่องหรอก อ่าเนี่ยทำให้มันไป
แต่พอเจ้านี้เกิดไม่ค่อยมีเวลาเพราะเจ้านี้ร้อง
สองคนนะเนี่ย
ร้องทั้งวันทั้งคืนเลย
เอาสองคนนะยาย
น้ำหนักแปดสิบกว่ากิโลเพิ่งจะ
อันนี้ไม่ไม่ร้องนี่ว่า
ยายเอาสองคนนี่คนหนึ่ง
สองคน
อันนี้มันเงียบเงียบเกิน
คนนี้ไม่ร้อง มันสองคนน่ะ
นะ
ยายไม่มีเวลา
ดีละนั่นมันมีปัญหา ตามนี้
เจ็บอยู่ ปกติเขาจะกินเจกินอะไรด้วยพอเจ้านี้เกิดมาทีนี้ไม่ค่อยมีเพราะเขาร้องเลยไม่มีเวลาว่างเลยทีนี้
ผมก็บีบคอมันเด็ก
ร้องแบบหามรุ่งหามค่ำร้องแบบอะไร
เด็กมันไม่มีปัญหาหรอกแต่มันมีคนไปบีบคอมันไง
แต่นี่ก็
ไอ้พวกถ้าเป็นสมัยก่อนก็มีไอ้แม่ซื้อใช่ป่ะ มันชอบไปแกล้งเด็ก เฮ้ย
อันนี้ไม่เป็นไรหรอกนะเนี่ย
มองแล้วค่ะหลวงพ่อ
เรียบร้อยอ้าว
ท้องนิ่มก็หน่อยแล้วค่ะหลวงพ่อเมื่อกี้ท้องแข็งท้องนิ่มแล้ว เมื่อกี้ท้องแข็ง เออสาธุ เออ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 นั่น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 
ไปทำตามนี้มันจะได้
เอออันหนูเก่งหนูเก่งนะ
มันจะได้ปล่อยคอลูกเธอมันก็มือบีบอยู่นั่นแหละ
ก็ปัจจัยไปทำไม
อันคนไหนเคยมาแล้ววะ
ไม่เคยมาเลยหลวงพ่อ
ไม่เคยมา
ทั้งหมดไม่เคยมา
ดูดูใน
แต่
เลยเหรอ
ยูทูบจ้ะ
ยูทูบ
มาจากไหนกัน
แฟนผมติดตาม
พอดีงานหยุดพอดี
มาจากไหน
ว่าจะมาว่าจะมาขอน้ำมนต์หลวงพ่อไปทาน
หอน้ำมนต์เหรอ
ครับผม
ฉีดยาฉีดยา
โควิดแล้วไม่ไม่ค่อยดีว่ะ
ฉีดยาแล้วไม่ค่อยจะแข็งแรง
ไม่ค่อยแข็งแรงหมดกู
ทั้งบ้านเลย
บ้านเลยเพราะ
บื้อเบอร์ไปหมด
ครับผม
มันไม่มีแรงมันเป็นยังไง
อันนี้ก็ฉีด
ฉีด
ที่ผม
สี่เข็ม
ผมสองกับแฟน
โรงงานเขาต้องให้ฉีดหลวงพ่อ
อันนี้สอง
นี่ก็สอง
อันนี้เท่าไหร่
สองอย่าง
สอง อันนั้นน่ะ
มัน
ทั้งบ้าน
ทั้งบ้านนะครับผม
พอฉีดมามันไม่แข็งแรง
ซึมกระทือทั้งบ้าน
ครับผม
อ่ะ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 สาธุตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้เจ้ากรรมนายเวรของทุกคนเจ้ากรรมนายเวรของเด็กน้อยทั้งหมด เจ้าที่เจ้าทาง และบรรดา บรรพบุรุษวิญญาณทั้งหลายให้มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลรับผลบุญโดยพร้อมเพรียงกันขอให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายพ้นจากผีวิญญาณร้ายพ้นจากความยากจนพ้นจากโรคระบาดพ้นจากอุปสรรคให้มีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสมั่งคั่งร่ำรวยสติปัญญาแหลมคมบุญบารมีเต็มเปี่ยม ได้พ้นทุกข์บรรลุธรรมด้วย
ท้องนิ่มแล้วค่ะที่ถ่ายแล้วค่ะ
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้วค่ะเนี่ยพูดออกมาแล้วค่ะอึ
ไอ้น้ำมนต์ไปกินเยอะไม่มี ผีวิญอยู่ในตัวมันอีกอ่ะมีร้องทั้งวันทั้งคืน
เดี๋ยวเขาเพื่อตื่นมากเลย
ร้องมากี่เดือนละ
เดือนกับยี่สิบเอ็ดวัน
ฮะ
เดือนกับยี่สิบเอ็ดวันครับ
ร้องมาทั้งเดือน
ครับ
ร้องตลอด
ร้องตลอดผมก็ไม่รู้จะทำไงก็พาจะไปหาพระหาเจ้า
เหรอ
ไปหาหมอตีสองตีสามผมก็พาไป
หมอก็ไม่หาย
ไม่ไม่หายบอกว่า ปกติ
หมอบอกเด็กปกติ
ครับผมผมก็ไม่รู้จะว่ายังไง ผมก็พา ไปหาแต่
เดี๋ยวไปก็อยู่
พระอาจารย์หลายๆ
แล้วมารู้จักหลวงพ่อได้ไงวะ
ผมแฟนผมติดตาม YouTube ของพระอาจารย์อยู่ครับ
ไอ้แฟนเธอติดตาม YouTube
ใช่ผม
หนูดูตลอด
เธอดูเหรอ
แฟนผมอ่ะ
เออมันมีบุญเว้ย
นั่งดูหลวงพ่อทั้งวันเลย
เขาจะไปสายอย่างนี้แล้วแฟนผมอ่ะ
นี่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 มาจากอุดรเหรอ
ครับผมมาจาก
อุดรเหรอ
ครับผม
กุมภาวาปี
อ๋อ
ผมมาจาก
นั่งรถอะไรกันมา
บ้านดอยดอน
ผมก็เลยมารับจ้างอยู่สมุทรสาคร
มาทำงานอยู่สมุทรสาครเลยหลวงพ่อ
อืม
ครับผม
มายี่สิบสี่ปีแล้ว
เหรอ
สมุทรสาคร
ไล่ไอ้ตัวน้อยนี่มันอยู่ที่ไหน
อยู่อยู่ห้องเช่าอ่ะ
อยู่ในสมุทรสาครเหรอ
ที่ที่
ครับผม
อ๋อ
ปกติหนูกับแม่เขาเนี่ยจะจะนั่งสมาธิสวดมนต์ทุกวันเลย
เหรอ
วันพระนี่ไม่ให้เว้นเลย พอพอเขาคลอดเสร็จ เขาร้องอย่างเดียวเลยไม่ค่อยมีเวลาทำกัน
เหรอ
เออเป็นเรื่องเลยทีนี้
อ่าดีละดีละ
เป็นเรื่องเลยหลวงพ่อ ปกติแม่เขาก็จะนั่งสมาธิหนูก็นั่ง
เอารูป
มีกินเจเขาก็จะกินเจของแม่
เอารูปหลวงพ่อไปไป แปะใส่หัวมันเดี๋ยววะ
ร้องก็เป็นเอาตายเลย
ฮะ
ร้องก็เป็นเอาตายเลยเวลาร้อง
สามสี่ชั่วโมงผมโอ้โหใจจะขาดด้วย
ผีมัน เจ้ากรรมนายเวรมันอาไปไม่มัน
จากสองทุ่มถึงตีสอง
ตีสอง
เขาเหนื่อยเองหรือไงไม่รู้หลับ
เขาก็หลับไป
หลับ
แล้วตื่นมาร้องอีกป่ะ
ร้อง
ร้องต่อ
บางทีหกโมงเช้าถึงนั่นแหละ สี่ห้าโมงเช้าเลย
เอาไปใจมัน
ผมลูกหลวงพ่อไป ไปใช้กรอบอีกใช้กรอบไปเราค่อยพอ
เอาไปแปะหัวมันนั่นแหละเวลามันร้อง
เออไปเลย
เอาไปทำให้มันด้วยวิญญาณนั่นแหละ
ยิ้มเลย
อ่าเรียบร้อยไปได้
ยิ้มเลยหลวงพ่อ
เป็นไรกะ
ยิ้ม
ยิ้มเหรอ
เออ
ผีมันออกมายิ้มเลยเหรอ
แม่ยิ้มเลย
วิ่งหนีลงเจอลงหมอ
สบายแล้ว
ใครเป็นไรอีก
หลวงพ่อไม่รู้ขอ
พอดีว่ามีหลวงพ่อพาคน